เขาประมูลเครื่องบิน
จริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
เครื่องบินจริงๆ แล้วก็มีชุดให้เช่าจริงๆให้
มีชุดให้ จะมาเปิด item ของลับของพวกเราเนี่ย
ของลับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชะนีหอบฟาง อะไรทำไมมาเจอกันที่นี่เนี่ย นั่นแหละ
จะไปบินจ้า
บินเหมือนกันนั่นแหละ
จะไปบินเหมือนกัน
ไม่บอกเราไปไหนอ่ะเถอะตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ Boeing 747 Cafe นะคะ นี่ยิ่งใหญ่อลังการเนี่ย
เขาประมูลเครื่องบินแบบลำจริงๆมา
จริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงเขาประมูลมา 16 ล้านบาท
16 ล้านทุกคน
เฉพาะตัวเครื่องนะคะฮารุฮาราอลังการมากนะคะ ซึ่งเครื่องบินเนี้ยเขาเคยเป็นเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดมาก่อน แต่ตอนเนี้ย
ว้าว
ตอนนี้
เขาโดนแบบชิงตำแหน่งอื่นไปแล้ว
มาสร้าง feeling แก
จะได้ feel ว่าแบบเหมือนจะได้ออกไปเที่ยวจริง
ล้ งๆ ใช่ถูกแล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้เราจะมาเปิด item ของลับของพวกเราเนี่ยไม่ใช่ของลับในกระเป๋า
ของลับ ของลับ
item ลับ item ลับ
ๆนี่เราไม่ได้รับโจทย์เดียวกันเหรอคะหรือยังไงทำไมคนนี้อย่างนี้คนนี้อย่างนี้
แบ่งทีมงานให้ไปคนละประเทศ
ฮะ
อ้าวจริงเหรอ
แล้วนี่ประเทศอะไรเนี่ย
จินนี่จ๋าหรือจินนี่จ๋าหรือ
นี่จ๋าหรือ
บ้า
เปล่า
อะไรไม่ได้ชัดขนาดนั้นว่าจีนไปไหน
จีนเหรอเกาหลีหรือเปล่า
เกาหลีหรือเปล่าวะอย่างนั้นแหละ
ดูไม่ออกเลยว่ามาจาก
เราแกล้งแอป
อินเดียไงมา คือแบบจริงๆตามความเชื่อคือคนที่เจอแล้วก็คือแบบมีสามีแล้วใช่ไหมคะอยากเข้าถึงแฟชั่นคนไม่โสดบ้าง
อ้าวอ้าว อาทายค่ะ
ของตูนเหรอหมวกแบบนี้ต้องมีทะเลแหละทะเลและแสงแดด
สี่พยางค์ขึ้นต้นด้วยออ่าง
อ่างทอง
มีเกาะ
อยู่นี่ก็มี
คนละเกาะอุซเบกิสถาน อินโดนีเซียเหรอ
ก็ไม่แน่ใจว่า
ของแก้มทายถูกหรือเปล่า
ยากยาก
เหมือนจะเป็นแบบสายลับอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
ตูนกลิ่นอายมาให้แล้วทาเมียเมียเอเอ
บราซิล
ไม่ใช่
มียีราฟ
แอฟริกา
ถูกต้องค่ะเป็นไม้สั่งตรงมาจากที่นั่นเลย
เบอร์นั้นเลย
ไปเช็คอินกันดีกว่าไหม
ต้องใส่แมสแล้วก็ไปซื้อตั๋วก่อนนะคะทุกคน
ไปค่ะไปซื้อตั๋วไปซื้อตั๋ว
ค่าเข้า120 บาทค่ะทุกคน
นี่เพียงแค่120ก็สามารถขึ้นเครื่องได้นะคะ
มี3ประเทศนะคะ3ประเทศเลยไปเดียวกันหรือเปล่าไป
สองประเทศ นี่
ไปเดียวกัน
เดียวกัน มีเครื่องบินให้เครื่องบินจริงๆแล้วก็มีชุด
ก็
มีชุดให้
ให้เช่าจริงๆให้นั่นแหละค่ะ
ก็คือรับบทพนักงานต้อนรับหนึ่ง
นี่เขาดันแค่
โอ้
ไม่ได้
ผลักประตูออก
เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าปะ
แกเข้าข้างในดีกว่า
ใหญ่มากมี2ชั้นเลยอ่ะ
ใช่มี2ชั้นเลยเตะฟุตบอลได้นี่พูดจริง
ปวด
เป็นคาเฟ่ที่แหวกมากๆเลยอ่ะมันไม่ใช่ทุกที่จะทำได้แล้วคือบาร์เอยอะไรเอยทำสวยทำดีเลยอ่ะ
ดีจริง
โอ้ยเมาเยอะเดี๋ยวเราทำรายการก่อน
เรามาแชร์
แชร์
item ในกระเป๋า
ในกระเป๋าว่าเราพกอะไรบ้างเวลาไปไหนใดๆไม่เคยเปิดกระเป๋าที่ไหนมาก่อนเลยไม่มีการเตรียมอะไรใดๆคือในนี้ก็คือจริงมาก
ก็คือแชร์ของจริง
ของจริงหนูใช้ของจริงเลยมันก็ของสำคัญต่างๆแหละผู้หญิงเขาก็ต้องมีอากุญแจรถหนึ่งครีมทามืออันนี้กระเป๋าใส่พระไปไหนแล้วก็พกพระไปด้วย
อันนี้คือสายมูย้อนกลับไปดู EP
ยาอมสเปรย์แอลกอฮอล์
อันนี้เป็นเสียงแบบว่าไม่คาด belt หรือเปล่า
ไม่ใช่เขาสั่งน้ำแล้วเขาก็ติด
อ๋อว่าไป
โอเคลิปสติกค่ะลิปมันออกสีลิปสีแล้วก็ลิปกลอสที่มีสีเงินสดซึ่งไม่ใช้กระเป๋าตังค์กระจกตังเหรียญใดๆเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ว่าไม่สามารถเอาออกได้ card holder ซึ่งมีใส่มืออีกแล้วเยอะแยะอีกแล้วเอ้ยมีลิปคอนซีลเลอร์อีกอันนึงตัวเนี้ยมันไม่ได้แบบเป็นเหมือนคอนซีลเลอร์ที่เอาไว้ทาใต้ตาแต่มันเฉพาะปากแล้วเวลาทามันจะเป็นเหมือน balm ที่เป็นสีเนื้อ
เขินอะเต็มกระเป๋าเลยอะอันดับแรกก็มีครีมทามือเหมือนกัน
อุ้ยทำไมทุกคนมีครีมทามือ
กระเป๋าตังค์กระดาษซับมันที่หยอดตาจริงๆ
อุ้ยทาแบบทาจริงๆ
ก็จะมีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะต่างๆมีหลายแบบหลายยี่ห้อเฮ้ย
หน้าไปแล้วอะ
ที่แท็บหัวนะคะหัวล้าน item เด็ดนะคะ item เด็ดลิปต่างๆมากมายลิปเยอะมาก คือมีเยอะแล้วก็ชอบซื้อแต่ไม่ชอบใช้แล้วก็จะใส่กระเป๋าแล้วก็มีอันเนี้ยเฮ้ยเป็นแชมป์เก่าเล่นเร็วมาก
หรออยากเห็น
ไหนโชว์ดิ
ไม่เกิน1 นาที
โชว์หน่อยเอามา
เริ่มให้เพื่อนสลับก่อนระหว่างเพื่อนสลับแล้วเราโชว์ต่ออันนี้ขนมนะแก้หิวแล้วอะ
อร่อย
อร่อย
แกะเลยได้ปะ
แล้วก็มีกระจกมีสมุดโน้ตเบาๆที่แปะรักแร้
ง่าย
มีสร้อยต่างหูอะไรต่างๆแต่ว่ามันก็ด่วนนะเพราะไม่เล่นนานแล้ว
อันนี้
มา
เฮ้ยอันนี้จริง
ฟังมากเป็นคือ1 2 3แล้ว4แล้ว5แล้ว6 6 5แล้ว6 6แล้ว6มาแล้ว7มาแล้ว7มาแล้ว
แม่นางมาจริงนะ
นางเลิศว่ะ
นางแคมป์จริงนะ
เสร็จแล้ว
เฮ้ย20 วิ มีความสามารถเมื่อไหร่
ตั้งแต่ตอนประถมเคยออกรายการด้วยเพราะว่าแม่สมัครไป
จริงเหรอ
แข่งกันคือแบบ
แม่มีทริคไหม
แต่ว่ามันพอมันได้เล่นบ่อยๆมือกับตาเหมือนเราพอเวลาหนึ่งเนี้ยเราก็จะมองว่าสองตรงไหน
ไม่ต้องถ่ายละครแล้วไปแข่งนี้เลยแล้วแบบแข่งจริง
เดี๋ยวส่งไปแข่งอีก
เออเดี๋ยวส่งไป
เริ่มจากกระเป๋านี้ก็ได้ใจอ่ะโทรศัพท์เนาะกระเป๋าตังค์เครื่องรางของขลังอยู่ในนี้ๆอันนี้เป็นแบบเวลากินเลอะเทอะ
สายมูต่าง
เอ้ยนาง
เพราะว่าเช็ดได้เลยมันก็จะหายเลยเหมือนซักผ้าเดี๋ยวนั้นแกะแล้วด้วย อร่อยมาก
ยังไงกินหน่อยดิ
กินเลย แต่มันจะเหมือนกินยางลบนะยางลบรสสตรอเบอรี่
คือชีวิตจริงเคยกินยางลบ
เคย
เอาอีกละ
แล้วก็มีแมสกระดาษผ้าเปียกเพราะว่าเป็นคนหลังร้อนต้องเช็ดหลังงงวะ
มีคนถูหลังยัง
ยังไม่มีเลยอะค่ะ
มี
ครีมกันแดด มีเสื้อเผื่อแบบว่ากินเลอะ อันนี้ยาแก้แสบท้อง30 บาทติดไว้ในกระเป๋า ลูกอมตลับคอนแทคมียาหยอดตา แล้วก็กระเป๋านี้คือใช้อาบน้ำทุกอย่าง แปรงสีฟันที่อาบน้ำครีมทาหน้า day night อะไรคือแยกไว้ในกระเป๋านี้คือจบทุกอย่าง
เวลาไปนู่นไปนี่ก็คือหยิบใบนี้ไปใบเดียว
ใช่ไม่ต้องจัดกระเป๋า
คอแห้งไหน boarding pass ไปแลกน้ำ
เฮ้ย boarding เป๊ะอะแกล้งอุบอะ
อยู่น้ำมือไม้อ่อน
แลกได้แลกเครื่องดื่มได้120 บาท ถ้าเกิดเราต้องจ่ายเพิ่มเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาอะไรที่เกินเพื่อที่จะให้โปรดิวเซอร์เราเลี้ยง
อุ้ยบราวนี่ชีสเค้กเหรออยากกินบราวนี่ชีสเค้กอะ
เอาบราวนี่ชีสเค้กค่ะ แล้วก็ red velvet ค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ
เครื่องดื่มน่ากินนะแล้วเครื่องดื่มก็สามารถแบบว่าเลือกของหวานได้หนึ่งอันนี้ต้องแลกเลยใช่ไหมคะ
บัตรโดยสาร
บัตรโดยสาร
บัตรโดยสารเราไปแล้วแจกคืนค่ะบัตรโดยสาร
แล้วก็จะมีความฉีกใดๆเหมือนเลย
แต่เราต้องรีบนิดนึงนะคะเพราะเครื่องจะออกแล้ว
เดี๋ยวเครื่องออกแล้ว
เครื่องออกจะไม่ทัน
ไม่อันนี้คือเหมือนเป็นแบบเครื่องบินส่วนตัวของเราก็คือเราจะทำอะไรก็ได้บนเครื่อง
เรารวย
นี้ต้องหาคนแถวนี้เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคนไปเที่ยวด้วย
ขนมของว่างของเราระหว่างรอขึ้นเครื่องนะคะเครื่องของพวกเราเองตามสบายนะคะมันอยู่บ้านเลยค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เราก็ซื้อทั้งชั้นนี้เลย
ผู้ดีนะคะโปรดิวเซอร์เราที่เป็นแอร์โฮสเตสนะคะสาธิตสิ่งใดก็ไม่รู้แต่เราจะไปถาม
ก็คือแบบว่าดูประตูนะคะอันนี้
ใช่ไหมคะ
อันนี้คือประตู
รู้ใช่ไหมว่าจะเปิดยังไง
เปิดยังไง
open
ใช่ก็แค่อย่างเงี้ยแหละก็แค่ดึงแต่ว่าก่อนดึงอ่ะเขาไม่ให้แค่แบบจับอะไรอย่างงี้นะเราต้องจับตรงนี้ด้วยเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองไม่ให้ตกลงไป
อ๋อไม่งั้นเราจะแบบ
ใช่ไม่งั้นแบบว่าเด้งไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะประตูจะเปิดอัตโนมัติถ้าสมมติว่าเป็นกรณีฉุกเฉิน
ที่มันแบบมีลม
สไลเดอร์
อันนี้กรณีฉุกเฉินนะมันจะมีแบบว่าสไลด์กลางลงไป
อ๋อน้องจะออกไปเอง
ใช่น้องจะออกไปเองแต่ถ้าเป็นแบบ
อันนี้เราเปิด
ปกติเวลาแบบบอร์ดผู้โดยสารอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีสไลด์นะหมายถึงว่ามันจะเป็นแบบเปิดประตูแบบต้องดันไปมันจะหนักอันนี้จะหนัก
เขาก็จะต้องมีการรอคิวเข้าไปถ่ายข้างในนะคะ
คือแก้มได้อะนักบินอะ
ดูแบบนักบินนักบินสาว
ทางทีมงาน
แยกแป๊บนึง
นางทำคอนเทนต์ส่วนตัวอยู่
ความคิดถึงแบบ feeling ตอนไปต่างประเทศไหม
คิดถึงคนที่ไปด้วย
อุ้ยคิดถึงเพราะว่าจริงๆเป็นคนชอบเที่ยว
คิดถึงบรรยากาศเพราะแก้มชอบไปญี่ปุ่นมาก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 
ทำไมอ่ะจีนไม่ชอบไปเที่ยว
ไปหมดแล้ว
เราเคยมีประสบการณ์แบบว่าเคยไปต่างประเทศแล้วเราไม่อินแบบครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่เด็กๆอ่ะมันไม่ได้อ่ะมันไปแล้วมันรู้สึกแบบมันไม่ใช่ที่ของเราอ่ะ
ก็คุยกับเพื่อนๆคุยกับเพื่อนๆเอาไว้ว่าถ้าเผื่อประเทศเปิดก็อยากไปเกาหลี
หนูอยากไปกับจีนกับการ์ตูน ใช่เกาหลี
ไปเกาหลีกัน
อยากไปเกาหลีกันอยากไปเที่ยวกัน
อะไรเหรอ
อ๋อแฟชั่นเกาหลีมันด
เผื่อไปีดูแบบลีมินโฮ
แก้มมีญี่ปุ่นวันเดียวนอนคืนเดียวแล้วกลับเลยเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เราคือช่วงนั้นเป็นช่วง thesis คิดงานหนักมากไม่ได้ไปเที่ยวเลยไปกับผู้จัดการสองคน บอกว่าพี่ก้องไปพี่ก้องออกไปกี่วันมันไปไม่ได้เนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี้ยจองไปเลย แล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบหนาวแต่ว่าหิมะยังไม่ตกอ่ะ
จริงๆอ่ะประเทศตอนเด็กๆที่อยากไปเลยคือสวิตเซอร์แลนด์
เพราะ
แบบอยากไปมากเพราะว่ามันเป็นประเทศที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องมีรั้วบ้านแล้วก็อยู่ได้
สวย
ก็คือชอบสวิตมันมองไปทางไหนก็สวยอะความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆว่าแบบอยากไปถ่ายรูปกับหอไอเฟลอะไรเงี้ยพอได้ไปก็คือมันถ่ายยากมากเพราะคนเยอะมากกว่าที่เราจะได้รูปแบบไม่มีคนอะโหใช้เวลาแบบเราต้องไปแต่เช้าไปอะไรเงี้ยทุ่มทุนสุดถ้าสมมติว่าแบบว่าคนที่ไม่สนใจ
ไม่สองนี้คือกินคือเขาแบบ
เขากินเขาหิวกันใช่ปะ
อร่อยเหรอ
อร่อยทุกชิ้นเลย
เดี๋ยวเราให้ทายกันว่าใครจะเป็นสายไหนหรือว่าคิดตรงกันไหมถ้าใครจะ เป็นคนที่ snap บ่อยสุด
โอ้ย
สองสาม
แข็งหรือเปล่า บ้า
ทำไมเอ่ย
ก็นางดูชอบถ่ายรูปอะ
ใช่
หลายแอปกล้องฟิล์มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือน่าจะต้องแบบเก็บหมดทุกอย่าง
แต่เนี่ยมีความรู้สึกว่าสองคนนี้จะเป็นคนที่ชอบถ่ายแต่เนี่ยจะชอบแบบไปถ่ายให้ก็เลยแบบรู้สึกว่าต้องพกโทรศัพท์หรือกล้องอ่ะติดตัวตลอดเวลา
อ๋อนี่เขาเป็นคนดีคอยถ่ายให้เพื่อน
ใช่ใช่ อันนี้พูดจริงต้องแบบพกไว้เผื่อแบบเก็บ moment
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เก็บ story หรือว่าเก็บรูปภาพให้พวกนางอะไรอย่างเงี้ย
สายวาง plan ทำการบ้านก่อนเดินทางหนึ่งสองสาม
มาถ่ายรายการอย่างเงี้ยนางก็จะเอาแล้วตอนกลางคืนอ่านสคริปต์กันหรือยังพรุ่งนี้ต้องมีอะไรบ้างนะสรุป
ว่าใครเป็นสาย adventure ที่สุดสองสาม
เอา นี่ก็คิดว่านี่นะแต่ไอ้นี่ขี้เหนื่อย
อืม ใช่ไม่เอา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 เบื่อ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ไปกินไปกินไปกิน
ใครเป็นสายงงจ้าที่นี่ที่ไหนสองสาม
ไม่ส่วนมากเราจะไม่ค่อยชอบจำป้ายตรงทาง
เฮ้ยเลิกล่าหันไปมองคนนั้นสิคนนั้นสวยจังแต่อย่าเพิ่งหันไปนะไหนไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เอาเวลาแบบมีเซอร์ไพรส์อะไรเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์จีนนะอะไรเงี้ยจริงเหรอเซอร์ไพรส์จีนเหรอ
คือจะแบบความแตกเพราะนางเลยเงี้ย
รู้หมด จะอยู่อย่างงี้แล้วอ่ะจีนจะรู้ไหมอย่างเงี้ยเขาเป็นอย่างงี้เลิกลาก
เลิกลาก
เป็นรับบทนางดิว
น้อย ไม่ก็ชี้คนอื่น
ทำไม
เราเป็นคนแบบทำความรู้จักกับคนแปลกหน้าแบบเก่งมาก
ใช่ น่าจะไม่มีความกลัวใด
อ่ะสมมติแบบ พี่คนนี้เดินมา สามารถทำความรู้จักได้เลย
ใช่
ขนาดแบบพี่เวียเดินเจอพี่เวียที่ช่อง การ์ตูนเดินไปพี่เวียค่ะเขาเดินรูปเลย
สายชิลที่สุดอะไรก็ได้กินได้หมดอยู่ได้หมด
ของแก้มอย่างเงี้ยแก้มเขาจะไม่กินหมู
ไม่กินเนื้อ
ไม่กินเนื้อ ก็คือจะกินแต่ไก่ก็คือจะ
กินปลากินปลา
จะแบบจะยากนิดนึงแบบว่าเวลาหาของกินอย่างเงี้ย
เนื้อเป็น นับถือทำไมคุณก็ต้องเป็นคนอิ่มไม่ใช่เหรอก็เลยไม่กินเนื้อ
แต่หมูอะพีคตามรถขนหมูแล้วหมูตก
ตกหน้าไม่แล้วหมูร้องไห้ด้วย
แต่นี้ก็ได้หมดเหมือนกันนะ
ก็ได้หมด
แต่ว่าบางจังหวะชีก็จะเหนื่อยง่ายหน่อยเหมือนคน
ขี้ร้อนอะ
เหมือนคนแก่
ที่มันบ่นว่ามันใส่ส้นสูงเดินไกลๆอะไอ้ที่ไหนมันใส่ปูนต้องเดินไกลทุกที่เลยอะ
ของบางที่สุดก็คือถ้าสมมติเราลืมของคนนี้คนนี้มีชัวร์
ซอยต่างหูอะไรต่างๆต้องเอาไปเผื่ออะไรเงี้ย
เวลาไม่มีอะไรเงี้ยก็จะจีนจีน
มีไหมมีไหม
หมดแล้วประมาณนี้
สนุกอะ
เมามอยกันแบบเต็มเหนียวเต็มสูบ
สนุกมากสุด happy มากเหมือนแบบถูกแกงไงก็ไม่รู้อะ
แล้วก็เต็มพอแล้วกันคืออิ่ม ทุกคนตอนนี้ยังออกนอกประเทศไม่ได้ ให้มาที่นี่ feel มันได้มาก
ถ้าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพวกเรา3คนอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
ชอบคุยอ่ะชอบคุยอยากคุยด้วย ก็ขอจบเราเพียงแค่นี้ยังไงก็ขอฝากชะนีทั้ง3คนนะคะ ไว้กับทุกคนด้วยดูกันเยอะๆ กดไลค์กดแชร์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 เยอะๆ
แชร์เยอะๆ
ใน YouTube ก็ subscribe
ใช่เราก็จะได้มาเจอกันบ่อยๆนะคะ
ก็ติดตามได้ที่ FINFIN Channel
บน Bugaboo.TV ค่ะ
บ๊ายบายวันนี้ชะนีหอบฟางสวัสดีค่ะ